เขาเบิ่งคลิปนะฮะตอนนี้เอามาอยู่โค้ชสองของ Max FC วันนี้จะมารีวิวของ T.NDOMBELE นะสำหรับ T.NDOMBELE นะตอนนี้อายุยี่สิบสี่ปีส่วนสูงเมตรแปดสิบเอ็ดเนาะถนัดทางหน้าตาขวาเนาะแต่ก็มีเลเวลตันอยู่ที่เลเวลสามสิบเอ็ดเนาะความสามารถในการเล่นเกมรุกอยู่ที่แปดสิบสองเนาะแล้วก็ ball control อยู่ที่เก้าสิบสามการเลี้ยงบอลอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดเนาะ Tight protection หรือว่าการเลี้ยงบอลต่ำอยู่ที่แปดสิบหกเนาะแล้วก็ส่งสั้นส่งยาวเนาะอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดแล้วก็แปดสิบแปดเนาะแล้วก็การจบสกอร์อยู่ที่เจ็ดสิบเก้าเนาะแต่ก็การโหม่งอยู่ที่เจ็ดสิบสองเนาะการยิงฟรีคิกอยู่ที่เจ็ดสิบแล้วก็การยิงโค้งอยู่ที่เจ็ดสิบห้าเนาะแล้วก็มีสปีดกับสปีดต้นอยู่ที่เอ่อเก้าสิบกับเก้าสิบสองเนาะแล้วก็มีเอ่อแล้วก็มี kicking power เนาะอยู่ที่เก้าสิบเนาะแล้วก็การกระโดด การกระโดดอยู่ที่แปดสิบเจ็ดเนาะแล้วก็มีความแข็งแกร่งอยู่ที่แปดสิบแปด balance อยู่ที่เก้าสิบสองแล้วก็ความอึดก็อยู่ที่เก้าสิบสองเนาะแล้วก็มีความสามารถในการเล่นเกมรับโดยรวมอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดเลยเนาะแล้วก็มีฟันเข้าปะทะเนาะกับดุดันอยู่ที่เก้าสิบแล้วก็แปดสิบสามเนาะฟอร์มการเล่นตอนอยู่ที่ห้าเนาะเดี๋ยวเราขยับไปเบิ่งเอ่อสกิลเนาะสำหรับ T.NDOMBELE มีทั้งหมดเอ่อสิบสกิลนะการสับขาหลอกนั่นเองแล้วก็มี double touch นะ crossover turn แล้วก็มี cut behind turn Scott move ก็มีนะ step on ball control นะแล้วก็ bullet pass นี่ bullet pass นะแล้วก็มี toe passing gamesmanship เนาะแล้วก็กับ fighting spirit หรือว่าหัวใจนักสู้นั่นเองเนาะสไตล์การเล่นก็แน่นอนอยู่ที่ box to box เนาะสำหรับกองกลางเราสำหรับ T.NDOMBELE นะต้องบอกว่าเป็นนักเตะที่ยืนในหลายตำแหน่งเนาะบ่ว่าจะเป็น ดี เอ็ม เอฟ นะ ดี เอ็ม เอฟ อยู่ที่เก้าสิบสองเลย ดี เอ็ม เอฟ แต่ก็ต้องบอกว่าแบ็กซ้ายเนาะอยู่ที่เก้าสิบนี่เนาะแบ็กซ้ายกับแบ็กแบ็กขวาก็อยู่ที่เก้าสิบกันเนาะแบ็กขวาเนาะไปหาเดี๋ยวเรามาเล่นกับบอทหกดาวเนาะบอทหกดาวว่าซั่นไปหาเกมแรกต้องบอกว่าเอาเอาเล่นทางขวาก่อนเนาะจะเป็นเจอกับทีมหยังก็บ่รู้คือกันว่ะเอาละฮะตอนนี้เป็นแมตช์ระหว่างทีมบ่จักพอทีมเนาะไปหาเริ่มเกมฮะคิมเมดลองไปเด้ลองไปเด้ไปแล้วฮะเอ็นดองไปเด้ลองไปเด้อื้อหือเสียบานแต่ว่ายังได้อยู่เอ็นดองไปเด้ซัดตรงนี้ไปฮะเดี๋ยวลองยิงไกลเบิ่งเอ้าเข้าเสย โอ้ เขาเซยว่าซั่น เอ็นดองเบเล่นาทีที่สี่ว่าซั่นนาทีที่ห้าเลย โอ้โหแป๊บเดียวยิง นี่ฮะ คิมมิดให้มา เขาซ้ายฮะบ่แม่นข้างถนัดแต่ว่าเขา โอ้โหลูกนี้ โคตรคมว่ะ เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะภาพช้าตัวหมอบ่คักอีหลีตรงนี้ เขาซ้ายว่าซะโอ้โหเต็มคอฮะลูกนี้ โอ้โหเอ็นดองเบเล่ มาเลยตอนนี้แต่ว่ามันยิงไปแล้วหนึ่งหนึ่งลูกว่าซั่น เพียงแต่หานาทีเท่านั้นเนาะไปฮะซาระ จ่ายมาเอาเข้ามาซิคินอื้อหือเสียบาน ตองไม่ได้ให้มาเทน เทนมันจะได้เทนเปิด อื้อหือบอลยิงมาทางตรงนี้สิจ่ายมา เอ็นดองไม่ได้เข้าซ้ายปั่นตรงนี้โอ้โหติดเซฟ ติดเซฟเฉยว่าซั่น โอ้เท้าซ้ายเท้าขวายิงได้เบิดว่าซั่นเอานะมาอีกเทื่อนึงคิมเมด ตองไปเดะ ไปฮะเทนอเล็กซานเดอร์อาโน จังไดเปิดโอ้โหติดบล็อก ทุ่มฮะ ไปให้ตองไปเดะ เปิดเข้ามาอื้อหือบ่ผ่านมงมาฮะเก็บบานได้ไปฮะ จังได ว่างออกมา ซาดิโอมาเน่ มาเน่มันจะได้โอ้โห ไปอีกเทื่อนึงฮะ มาเน่ ลีดมา มอยเซคีนโอ้โหเจอลูก บ่ไหวว่ะ นี่ฮะเอ็นดองเบเล่ดักบานได้จ่ายมาพอสโคสโคโอ้โหแบบนี้บ่รอด จบครึ่งแรกเนาะที่เราไปเบิ่งครึ่งหลังกันเลย มาหาครึ่งหลัง เอ็นดองเบเล่ลองวางยาววางยาวมาบาจะได้มานี่โอ้โหบ่ถึง เอ็นดองเบเล่วางมาจะมานี่ซาระ เจอว่าซั่น จังไดโอ้โหหลุดเฮ้ยเฮ้ยอย่านะ โอ้โหส้นเสา เกือบว่ะ โลว่าซั่น เอ็นดองเบเล่ ว่างเอาไว้อีกเทื่อนึงจังได โอ้โหซาร่าพักเสียบานอีกแล้ว มาฮะเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่านะเว้ยโอ้โหแบบนี้แบบนี้โอ้โหเสมอเฉย โอ้ถึงที่เสมอ บุกเอาบุกเอาว่าซั่นยิงเข้าอะไรเขายิงคืนเรียบร้อย โอ้โหลูกนี้ โอ้อัดด้วยสายวะ ไปฮะเราต้องเอาคืนฮะเออร์นันเดสไปฮะเอ็นดองเบเล่ ดองเบเล่ ลากไปเลยว่าซั่นโอ้โหต้องบอกว่าประการไปกับบ้านของทางจิตใจดีเลยเนาะ สำหรับคนนี้วางมาโอ้โหติดบล็อก ไปฮะได้เตะมุม เปิดเข้ามาแล้วคีนโอ้โหมงมาถึง จังได ไปฮะ จังหวะนี้ โอ้โห หลุด หลุดอีกแล้ว หลุดอีกแล้ว เฮ้ย โอ้โห ติดเซฟ เกือบ ไปให้น้องวิเด วางออกไปก่อน ลูกนี้หลุดเดียว อุ้ย หลุดเลย ไปฮะคีน ยิงจะไร โอ้โห ติดเซฟ โอ้โห น่าเสียดายอีหลี โอ้โห ติดเซฟ โอ้ เอ็นน้องวิเดวางมาโคตรงามว่าซั่น โอ้โห จบ โอ้โห เอ็นน้องวิเดน่าเสียดายดีว่ะ โอ้โห ได้คะแนน เจ็ดจุดศูนย์ เนาะ ไปต่อฮะ ไปต่อเกมที่สองกันเลยว่าซั่น ไปฮะ โอ้โห เจอเลสเตอร์ว่ะ เจอเลสเตอร์ซิตี้ โอ้โห เจอเลสเตอร์ ต้องบอกว่าต้องเจอกับ เจ บี บาย ดี เนาะ เอาละฮะ เกมเริ่มฮะ คิมมิด มาให้เอ็นดองวิเดเด่นทั้งขวาฮะมือนี้ เอ็มดองวิเดไปฮะ จ่ายกลับคืนมา โอ้โห เสียบตรงนี้ โอ้โห โอ้โห เสียบ โอ้โห เหลือง โอ้โห ถือเหลืองว่ะ ไปให้คิมมิด เอ็นดองวิเด จังไร จังไร โอ้โห ถือส้น แต่ว่ายังไหลอยู่ โอ้โห ถือส้น อุ้ย ตรงนี้ เกือบไปว่าสัตว์ หายมาฮะ เอ็กตอร์เวโยลิน เวโยลิน เปิดเข้ามาแล้ว โอ้โห เมฟฟี่ได้ไปบ่ถึง แต่ว่ายังได้อยู่ฮะ ไปให้จังหวะนี้ แบบนี้ต้องปั่นแล้ว ปั่นตรงนี้ โอ้โห ส้นเสา โอ้โห ลูกนี้ โอ้โห ส้นเสา เกือบไปว่ะ โอ้โห ไปฮะโรเบอร์สัน จ่ายมาลาฮิมสเตอร์ลิง ยิง โอ้โห ติดบล็อก ไปฮะ ตันสิ ยิงเลย โอ้โห ข้ามข้าน โอ้โห ลูกนี้ เอาละฮะ ไปฮะ คิมมิด จังได จ่ายกลับคืนมา คิมมิด ไปให้น้องบิเด ลาฮิมสเตอร์ลิง สเตอร์ลิง สเตอร์ลิง โอ้ย ลำนาแบบนี้ลำนาแท้ๆ ไปฮะโรเบอร์สัน เอ็นดองวิเด เด่นสันๆกับลาฮิมสเตอร์ลิง แทงทะลุมาเอาละฮะโรเบอร์สัน เปิดเข้ามา โอ้โห ลูกนี้ ยิงเลยฮะ เมฟฟี่เดปาย แต่ว่าลูกนี้ โอ้โห บ่ถึง จบครึ่งแรกฮะ ไปตอนที่ครึ่งหลังเลย ไปฮะตอนนี้ยังเสมอกันอยู่เอ่อศูนย์ศูนย์นะ T.NDOMBELE เฮา เล่นสั้นๆก่อนฮะลาฮิมสเตอร์ลิง สเตอร์ลิงไปฮะสเตอร์ลิง ไล่มา แอนดูโรบสัน จ่ายกลับคืนมาสเตอร์ลิง โอ้โหบางๆแบบนี้ ยิงโอ้โหเรียบร้อยฮะเท้าซ้าย โอ้โห นี่ฮะ โอ้โหจอๆแบบนี้ นี่ฮะลาฮิมสเตอร์ลิงโอ้โหบ่มีตัวประกบ จับหนึ่งจังหวะแล้วปั่นโดยสายฮะ กดคม เอาละฮะตอนนี้นำเลยฮะหนึ่งศูนย์ เอ้าสลายงานบ้านได้หายมาที่เมฟิสได้ไป ได้ไปถึงถึงเลยฮะจ่ายมาแบบนี้ลาฮิมสเตอร์ลิงยิงโอ้โห ออกทั้งข้าง โอ้โหออกทั้งข้างเสย เอานะสเตอร์ลิงจ่ายกับพื้นมาคิเมต ออกมาฮะโรซัน จ่ายมาฮะลาฮิมสเตอร์ลิงสเตอร์ลิงเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ไสเอ็งน้องวิเละมึงบัดนี้ลองปั่น ปั่นโค้งๆโอ้โหเรียบร้อย สองศูนย์ฮะ โอ้โหลูกนี้ โอ้โหโคตรคมว่ะ โอ้โห ดูฮะสเตอร์ลิงหายมา โอ้โหปั่น เรียบร้อย เอาละฮะตอนนี้นาทีเจ็ดสิบแปดเนาะ บวกกันนำเลยสองศูนย์ ไปฮะโรซัน จ่ายมาให้น้องวิเละเอ็งน้องวิเละ ออกมา จ่ายมาฮะลาวิเละ แบบนี้ได้ไปโอ้โห เอาละฮะตอนนี้ถือว่าเสมอกัน ยังแต่ตอนนี้ยัง ยังมีโอกาส โอ้โห ว่าโอ้โหเจอที่ซันยังบ่ถึง เอาเสียบอลไอ้ซีโกเมสยิงโอ้โหติดเสยฮะ ก็เสียดาย ไปไปไป เดี๋ยวนี้คือโอกาสของเขานะ ออกจากเมฟเปิดมาฮะแฮร์รี่เคนออกมาฮะ จ่ายไป คิมเมดยิง โอ้โห บล็อกสาม โอ้โห โอ้โหใครที่ชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์